สวัสดีครับ แค่แบ่งเวลาเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ก็เรียนหนังสือได้ดีขึ้นนะครับ เทคนิคที่จะนำมาแบ่งปันวันนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับ ออกตัวก่อนนะครับ อันนี้มีเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง แล้วก็ผมลองเอามาใช้ละทั้งในเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็การทำงานเนี่ยเราเจอว่ามันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับแต่งให้เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลนะครับ ก็ลองฟังเทคนิคกันก่อนแล้วลองไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองดูนะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงนะครับ เทคนิคเรียนหนังสือให้ดีขึ้นด้วยการแบ่งเวลาเป็นก้อนๆนะครับ หลักการคือแบบนี้ครับเขาบอกว่าเวลาเราเรียนหรือเราทำงานหรือเราอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีช่วงที่เราเรียนหรือทำงาน แล้วมันก็ต้องมีช่วงที่พักนะครับ เราจะตั้งไว้แบบนี้ก็ได้ว่าอ่ะเราจะเรียนอ่านหนังสือหรือทำ paper เนี่ยสัก ยี่สิบห้า นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักแบบพักไปเลยอ่ะห้านาทีนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องกลับมาทำใหม่เนี่ยก็ค่อยกลับมาทำใหม่ ก็ทำไปอีก ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พักอีก ห้า นาทีนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเลข ยี่สิบห้า กับ ห้า เนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองหาสมดุลของตัวเองดูนะครับ แต่ว่าหลักการที่สำคัญของตรงนี้คือไอ้ตอนก้อนสีส้มที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเต็มที่เราโฟกัสเรื่องเดียวเราทำอย่างเดียวจริงๆ นั่นหมายความว่าใน ยี่สิบห้า นาทีนั้นเป็นไงครับ เพื่อนโทรมายังถ้าไม่คอขาดบาดตายอย่าเพิ่งรับนะครับ ไม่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 ยังยังไม่ต้องให้ความสำคัญไปไปให้ความสำคัญตอนเราพักได้นะเพื่อนทัก ไลน์ ทัก WhatsApp อัพรูป ไอ จี อะไรเงี้ยต้องอะไรไหมอย่าเพิ่งสนใจเอาจริงเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาสองข้อแรกเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปคว่ำไว้ที่อื่นก่อนเลยก็ได้นะครับเกม เบื่อจังเลยยี่สิบห้านาทีไม่ไหวละผ่านไปสิบนาทีขอแวบไปเล่นเกมสักเกมหนึ่งได้ไหมไม่ได้ครับเพราะถ้าทำอย่างนั้นนะคือมันจบทันทีเลยนะครับแวบไปดูหนังไปดูคลิปสนุกสนุกแป๊บนึงได้ไหมไม่ได้นะครับ ไปฟังเพลงได้ไหมคือหมายถึงว่าฟังเพลงไปด้วยเรียนไปด้วยได้ไหมหลายๆคนบอกว่าเรียนไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วประสิทธิภาพดีผมอยากชวนคิดแบบนี้ครับในความเป็นจริงสมองทำงานได้ทีละอย่างคราวนี้พอมันทำงานได้ทีละอย่างเนี่ยเวลาเราเรียนไปฟังเพลงไปเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำงานพร้อมกันนะมันมันไม่ได้ multitasking แบบสมบูรณ์แบบแต่มันเป็นการสลับไปสลับมาแบบเร็วมากแล้วเราไม่รู้ตัวเพราะสมองเราเนี่ยมันทำงานได้เร็วมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางคนเรียนรู้เรื่องจริงครับเพราะ enjoy เพราะอารมณ์ดีเพราะมีความสุขแต่สิ่งที่มักจะเกิดตามมาคือใช้พลังงานไปเยอะมากเพราะมันเหนื่อยมันเหนื่อยเพราะอะไรมันเหนื่อยเพราะสมองมันต้อง switching ระหว่างงานสองงาน เพราะฉะนั้นลองหาดูถ้าสมมติว่าเราสามารถเรียนหนังสือได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดเพลงคอไปด้วยเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับก็ ลองหาสมดุลที่เหมาะสมอย่างที่ผมบอกอันนี้มันเป็นเทคนิคที่ผมว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราต้องหาที่เหมาะแต่โดยหลักการไอ้สีส้มตรงนี้พยายามโฟกัสกับเรื่องเดียวให้มัน no interruption นะนั่นคือสิ่งที่ดีมากแล้วตอนพักทำอะไรอยากพักอยากทำอะไรทำไปเลยไปหาอะไรเย็นๆดื่มนะครับไปหาอะไรอร่อยๆทานแป๊บหนึ่งนะขนม snack เล็กๆน้อยๆอาจจะดูคลิปดูหนังสั้นๆตอบไลน์เพื่อนซะหน่อยแล้วก็กลับมาลุยงานกันต่อนะครับทีนี้ถ้าเกิดงานเรายาวเนี่ยถามว่าเราควรแบบยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าไปเรื่อยๆไหมก็ไม่ใช่ครับทำไปสัก สามสี่ ก้อนเนี่ยพักยาวๆแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วค่อยวนกลับมาทำใหม่ในกรณีที่งานเรายาวมากๆนะครับซึ่งจริงๆสาระสำคัญของเทคนิคเนี่ยที่เพื่อนผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขยี่สิบห้ากับห้า มันไม่ได้อยู่ที่ว่าทำไปกี่ก้อนแล้วต้องพักสามสิบหรือพักสิบห้านาทีแมันอยู่ที่ว่าไอ้ตรงก้อนสีส้มที่ต้องทำงานเนี่ยคุณทำงานเต็มที่ไหมคุณโฟกัสเต็มที่ไหมคุณแบบอยู่กับมันเต็มที่ไหมแล้วไอ้ตรงพักเนี่ยคุณพักแบบดีที่สุดไหมถ้าทำได้แบบนี้หนึ่งคืองานจะเสร็จเร็วสองคือจะมีประสิทธิภาพเพราะว่าเราโฟกัสและเราไม่เสียสมาธิเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่น่าจะต้องเอาไปลองปรับใช้ในแต่ละบุคคลบางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับยี่สิบห้ากับห้าอาจจะเหมาะกับสามสิบ สิบหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ใช่ study ห้าพักยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็น่าจะน่าน่าจะเกินเลยไปนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้แบบนี้ครับว่าอยากจะเรียนได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจต้องโฟกัสต้องขยันแหละแต่ว่าเราคงไม่ถึงกับเรียนอย่างเดียวได้แล้วไม่มีเวลาพักเลยนะก็เราเอาใช้การพักเนี่ยแทรกเข้ามาเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้ลุกไปยืดเส้นยืดสายไปเข้าห้องน้ำไปหาอะไรทานตอบเพื่อนนิดหน่อยหรืออะไรนิดหน่อยแล้วกลับมาลุยกันต่อขอให้แค่แน่ใจว่าในช่วงที่เราลุยอ่ะ ในช่วงที่เป็นสีส้มเนี่ยเราโฟกัสแบบสุดๆจริงๆโดยที่ไม่มีอะไรมายุ่งกับเราเลยถ้าทำได้แบบนี้นะครับประสิทธิภาพในการเรียนในการอ่านหนังสือเลยต่างๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นแน่นอนก็ลองไปใช้นะครับแล้วมีข้อสงสัยอะไรอาจจะทักมาคุยกันได้ว่าใช้แล้วมันดีไม่ดียังไงหรือควรปรับยังไงดีขอคำแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือถ้าใครมีเทคนิคส่วนบุคคลที่น่าสนใจในการเรียนหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยก็แชร์เข้ามาในคอมเมนต์หรืออะไรในอะไรต่างๆได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับผม